แจกเงินหมื่นเฟส2คลังตอบแล้วทันเดือนมกราคม 68 นี้ไหม ใครรอเฟส2กันบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ่มนะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 14 ธันวาคมปี 2567 ค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์บุ๋มฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอตอบคอมเมนต์นะคะ คนนี้นะคะบอกว่าทำไปก็มีแต่คนด่าไม่มีคนสรรเสริญ อันนี้ก็งงอยู่นะคะว่าจะต้องให้คนมาสรรเสริญทำไมนะคะ เพราะว่านี่เป็นช่องข่าวนะคะ ข่าวสวัสดิการค่ะทุกคนจากทางรัฐบาลนะคะ หรือว่าหน่วยงานต่างๆนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่อยากพลาดก็ติดตามเอาไว้ได้เลย ใครไม่อยากรู้นะคะ เลื่อนผ่านไปได้เลยเนาะไม่ต้องมาคอมเมนต์แย่ๆแบบนี้นะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับเรื่องของการแจกเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ หรือว่าโครงการเงินดิจิทัลนั่นเองนะคะ ซึ่งคืบหน้าล่าสุดนะคะ บอกเลยว่าเงินดิจิทัลเฟส2นั้นยังไม่เข้าในที่ประชุมครม.นั่นเองนะคะ ซึ่งคลังก็ยืนยันนะคะว่าผู้สูงอายุนั้นจะได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะ ภายใน 29 มกราคม 68 นี้ชัวร์นั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้มีการระบุถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟส 2 สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ติดขัดเรื่องปัญหาของข้อกฎหมายนะคะ แต่ติดตรงกระบวนการทำงานนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ในระหว่างของเรื่องของการจัดทำเอกสารของราชการนะคะ รวมถึงการรอความเห็นจากหน่วยงานต่างๆ แต่ยืนยันว่ายังเป็นไปตามกรอบเวลาเดิมก็คือภายในวันที่ 29 ธันวาคม 67 นี้ ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าการแจกเงินดิจิทัลเฟส 2 ในช่วงเวลาดังกล่าว ถูกโยงไปกับการเลือกตั้งนายกอบจ.ทั่วประเทศ นายจุลพันธ์ก็มีการย้ำนะว่ากระบวนการยังอยู่ในกรอบเวลาเดิมนะคะ ซึ่งมีการยืนยันนะว่าจะแจกให้ทันนะคะ 29 มกราคม 68 นั่นเองนะคะ คือในช่วงตรุษจีนนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ โอเค ก็จะตามติดมาให้นะคะสำหรับพี่ป้านาคนไหนที่อยู่ในกลุ่มของเงินเฟส 2 นี้นั่นเองค่ะ เต๋ามาอัปเดตให้ฟังนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ